หลังจากที่เราคุยเรื่องการเตรียมตัวการประกวดไปแล้วนะครับ ถึงตอนนี้ในช่วงของการเพิ่มเสริมเติมแต่งแล้ว เรามีนะครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำศัลยกรรมมาพูดคุยกันครับ นั่นก็คือคุณหมอใหม่นะครับ หรือคุณหมอมณีพรนะครับจาก Blink Clinic by ดรใหม่ แล้วก็คุณปันด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณปันนี่คือเป็น marketing ของที่คลินิก
ค่ะ
แต่คุณหมอนี่บอกว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ทางด้านการทำศัลยกรรมนะครับอยู่ที่สุขุมวิท
ใช่
ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
เห็นคุณหมอบอกว่าการทำจมูกในยุคนี้เนี่ยคนนิยมทำกันมาก โดยเฉพาะอย่างเช่นนางงนางงามเนาะก่อนไปประกวดเขาบอกเดี๋ยวนี้ร้อยละเกือบร้อยเลยนะทำจมูกหมดทุกคน
อ่าฮะ ก็ต้องถามคุณหมอว่าบนใบหน้าเราเนี่ย
อืม
จุดไหนที่คนมานิยมทำศัลยกรรมมากที่สุด
จมูกค่ะ
จมูกเห็นไหมอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม ครับแล้วคุณหมอเห็นเขาบอกว่าคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำจมูกมากๆจนมีคอลเลกชันเก็บเป็นของตัวเองบางคนก็เก็บสะสมพวกแบบสแตมป์เหรียญกระสาบ
ค่ะ
ใช่
คุณหมอมีของสะสมเป็นอะไรครับ
เป็นนี่เลยซิลิโคน
เป็น ซิลิโคนค่ะ
นี่ตอนแรก
ใช่
ฉันเห็นแล้วฉันตกใจมาก
นี่เนี่ยตกใจมาก คนเอาโหลมานึกว่าจะจับรางวัลแต่ไปดูอุ๊ยคุณพระ
อันนี้
อันนี้เป็นซิลิโคนหมดเลยนะคะ
เออ
ใช่
ที่
เออ
เท
เลิศ
ก็อย่าขโมยนะเธออันนี้เขาใช้แล้วไม่ต้องเอาไปรีไซเคิลนะ
ไม่คุณหมอ คือคือเหล่านี้คือคนที่ไปเจ๊งจากที่อื่นมาแล้วมาเปลี่ยนที่เรา
ใช
ทำไมมัน่เยอะขนาดนี้ในโลกาธิปติสหัมปติ
คือไม่อยากไม่อยากให้ใช้คำว่าเจ๊งหรือพังอะไรยังไงนะคะ เพียงแต่ว่า
ตายแล้ว
อาจจะด้วยแบบไม่ชอบทรงเก่าอะไรเงี้ยอยากจะมาเปลี่ยน หรือว่า
โอ้
เออ
ทำมานานอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอคะแต่นี่นี่นี่รับไม่ได้นะคะ นี่คือวัสดุอะไรอะคะ
อุ้ยตายมีแบบว่าเฉดสีสะท้อนแสง
อืม
นี่คืออะไรอะคะ
คือสว่างในที่มืดหรือเปล่าฮะดัง
อันนี้จะเป็นแบบซิลิโคนสมัยก่อนนะคะอืม
โอ้ยสว่างในที่มืด ค่ะ นี่รุ่นแรกเหรอคะ
ค่ะคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
โอ้
เอาเอาแบบอย่าเอาอย่างนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ
ขอโทษนะคะ
อันนี้มันก็จะเป็นแบบแข็งอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้มันก็จะบิดอะไรไม่ค่อยได้ มันก็จะแข็ง
ค่ะอันนี้ก็
เอาลอง
ลองจับ
รุ่นเก่าเหรอคะ
จับดู
แล้วนี่คุณหมอเอามานี่คือยางลบหรือเปล่าคะ
ค่ะ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือ
<laughs> เป็นซิลิโคนเหมือนกันครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้แบบนี้อยู่เพียงแต่ว่าก็คือใช้มีดเหลาเองเหลามือค่ะ
ค่ะค่ะ อ่าฮะอ๋อที่คุณหมอเขาแบบว่านั่งเหลาอะไรแบบตามที่เราเคยดูตาม
ก็คือจะเป็นอย่างนี้มาก่อน
ค่ะ คุณโก้อย่าขโมยนะคะอย่าขโมยใส่กระเป๋านะคะ
ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ดูแต่คือว่าฉันเห็นว่าคุณหมอก็จะเขียนว่าอันเนี้ยเขาชื่ออะไรมาจากที่ไหน
นี่ของสะสมคุณหมอนะคะ
อืม
มีต่างประเทศก็มีเหมือนกันเนาะจาก
ค่ะ
อืม
ประเทศอื่นๆน่ะบางอันแข็งเหมือนกระดูกไก่เลยเนาะคุณหมอเนาะเออ
เออเอองงมากเลย
ตายแล้วคุณหมอแล้วคุณหมอสะสมไปอย่างเงี้ยคือมันแบบเป็นยังไงเป็น
เราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
passion เหรอหรือมันเป็น มัน
คือหมอหมอก็จะคอยออกแบบด้วยค่ะ
เออ
เออ
อย่างแบบอย่างแบบของที่คลินิกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อันนี้อย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็จะออกแบบเอง
ค่ะ
ก็คือเราก็ต้องใช้จากแบบ
อุ้ยทำไมนิ่มจังเลยอ่ะ
อุ้ยนิ่มมาก คุณหมอนิ่มมากเลยนี่คล้ายๆกับเอ่อกระดูกอ่อนนี่ไม่นิ่มเท่านี้เลยนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเออ
นิ่มมากอันนี้คือรูปทรงที่คุณหมอออกแบบเนี่ยวันนี้มีทั้งหมดกี่กี่รูปแบบคะหรือว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
จริงๆก็ออกแบบไว้เยอะค่ะ มีประมาณเกินสามสิบแบบ
เกินสามสิบแบบมาถึงก็คือวัดได้เลยใช่ไหมคะไม่ต้องมานั่ง
ใช่ค่ะ
อืม
เหลาแบบเอ่อคุณหมอ
คือไม่ต้องมามาเริ่มต้นจากจากอันนี้
เอ่อ อือหือค่ะ
เริ่มต้นจากอันนี้
อืม
คราวนี้ก็ปรับแต่งความยาวอะค่ะ
อ่ะอ่ะเริ่มเลยเนี่ยอ่ะนั่ง
อ่ะ อ่ะ
<laughs> ขออนุญาตนะคะ
เออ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 ทำไง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ถ้าสมมติมาปรึกษาเรื่องจมูกปุ๊บสิ่งแรกที่คุณหมอจะวัดคือ
ถ้ามาปรึกษาเนี่ยสิ่งแรกก่อน คือ
อ่า
ค่ะ
คุยกันก่อนว่าใจเราเนี่ย ใจคนไข้ชอบแบบไหน
อยากได้แบบเกาหลีแบบพุ่งเลยอ่ะ
อ่า
พุ่งไปข้างหน้าหน้าปาก
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่เหมาะเหมาะกับหน้าคุณโก้คุณหมอจะบอกว่าอะไรคะถ้าเกิดโก้บอกว่าอาจ่ายตังค์แล้วขอเยอะสุดเลย
ซอย เออ ยื่นเอ้ยเอาแบบว่าพุ่งๆเลยอ่ะมัน
คือถ้าเป็นผู้ชายต้องถามก่อนว่าชอบแบบผู้ชายแบบเอาแมนแมนหรือชอบให้หน้าออกดูซอฟต์ลงดูหวานหวาน
อ๋ออยากดูแบบสาวๆอ่ะ
คุณหมอคะไม่น่าถามเลยค่ะ
อ่ะไม่สมมุติเป็นแบบแทนคุณผู้คุณผู้ชมไงเออ
ค่ะ อ่ะ
เออ
แหลมแหลมเหมือนดาราเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
ก็อย่างนี้ก็คือต้องแบบสไตล์เนี้ย อันนี้พอดี ก็คือจะวางอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาจะได้ปลายมน
อ๋อ
ค่ะ
มนหยดน้ำนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงสันเนี่ยก็จะโค้งเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อ
อ๋อืแล้วคืออย่างนี้เราก็ไม่ต้องมาแบบว่าเอาเลือกที่ใกล้เคียงแล้วก็ปรับตับ
ม
แต่ยังไงก็คือต้องปรับแต่งความยาว
ปรับเอ่อตัดแต่งเอา
คราวนี้แต่งคราว
นะ
เออ
นี้มันง่ายค่ะ มันก็จะปรับแต่งแค่ตรงนี้ ตรงสันอย่างเงี้ยค่ะ ปรับแต่งแค่นั้นเอง
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณหมอก็ถือว่ามีสามสิบแบบแล้วแล้วก็ปรับแต่งเอาทรงไหนเด่นที่สุดและชื่ออะไรบ้าง
อ๋อ อืมอืม
แต่ละทรงนี้หมอก็จะมีมีชื่อ
นี่ค่ะ
อ่า
อืมอืม
อ่าไหน
ชื่อ
ค่ะ
คุณหมอลองแนะนำนิดนึงค่ะอุ้ยแต่ละกลัวจังเลยอ่ะเธอ
อืม
ไซส์เล็กอย่างเงี้ยคะอันเรียกว่าอะไรคะ
อืม
อันนี้จะเรียกว่าเป็นตัว New Perfect ครับ
อุ้ย New Perfect นิ่มมากเลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้จะนิ่มมากครับ
นิ่มแบบเหมือนวุ้นเลยเธออ่ะ
ไหนไหนไหน
อือฮึ
เธออย่าใส่ปากนะ
แก
อ่ะ
ฉันนึกว่าเอ็นแบบเอ็นหมูตุ๋นเนาะโอ้มันนุ่มมากเลยอ่ะ
โอ้นิ่มมากเลยอ่ะมันละมุนมาก่เลยอ่ะ
ใช
นี่คือเหลามาหรือยังครับคุณหมอ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมคุณหมออยากรู้ว่ายุคเนี้ยการทำจมูกอ่ะเราก็เห็นแบบตามคลินิกหรือตามโรงพยาบาลตามที่มีตั้งแต่หลักพันอ่ะจนหลักแบบหลายหลายแสน
อืม
เออหลักแสนเลย
มากเลยมันต่างกันยังไงอยากรู้
หมอว่าจริงๆราคาอาจจะไม่ได้ทิ้งกันเยอะ คือในส่วนที่มันไม่ทิ้งกันเนี่ย แน่นอนว่าราคาสองอันเนี้ยไม่เท่ากัน
อ่าฮะ
อืม อย่างอันเนี้ย ที่อื่นไม่มีเพราะหมอออกแบบเอง มันก็ต้องขึ้นแบบเอง
อืม
ก็จะมีราคาต้นทุนก็จะสูงกว่า
อ๋อ ค่ะนะคะแล้ววัสดุนี่คือในในในประเทศหรือว่าขอขอโทษนะคะสั่งมาหรือว่าคุณหมอออกแบบแล้วต้องมีคนทำให้พิเศษ
ไม่ได้ซื้อมาที่อื่นที่อื่นไม่มี ถูกต้องอ่ะ ก็ออกแบบเองว่าความยาวเท่านี้ เอาความนิ่มเท่านี้ซิลิโคนเป็นของอเมริกา
อืม อ่าฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามานั่งแบบอย่างที่บอกอะประดิษฐ์เองนะเราก็ต้องมี
ค่ะ อันนี้ต้องผ่านอย.
เออ
แบบต้นทุนอยู่แล้ว
ส่วนราคาที่ไม่เท่ากันเนี่ย
นะ
อันนี้หมอมองว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์หมอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยค่ะอืมคือไม่อยาก
อืมอืม
อันนี้ฝากถึง ฝากถึงคนที่อยากเสริมจมูก
อ๋อ
คือถ้าอยากจะทำจมูกเนี่ย อย่าดูแต่แบบ ถูกที่สุด อยากได้ถูกที่สุด
อืม
เอายังไงก็ได้ พอเจอหน้าหมอก็ต่อต่อต่ออีกอย่างเงี้ย
นี่ไงถูกที่สุดก็วัสดุจะเป็นแบบนี้ไง
อืม
หมอก็เลยบอกว่าเชิญปักคลองเลยค่ะต่อเลยค่ะ
คล้ายๆเนี่ย เออน่ากลัวเชียร์บางคนเนี่ยมันแบบว่าเหมือนจะทิ่มออกมานอกเนื้อก็มีนะคะ
เออ อืมอืม
ค่ะ
อืม
และอันนี้ที่เป็นรูปจะงอยเนี่ยล่ะคะคุณหมอเขาเรียกทรงอะไรคะ
เหมือน
อันนี้จะเรียกว่าทรง perfect nose ครับ
อ๋อ perfect ทุกอันเลยเนาะ
อืม ใช่
ก็คือแบบอันนี้ต้องเน้นหยดน้ำใช่
แล้วนั่นมันมันทำไม ทำไม
ใช
ไหมครับ
นะคะสำห่รับคนที่
ใช่
อ๋อ
ชอบจมูกที่มีจะงอยเหมือนหยดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้น้องปันทำทรง
ค่ะ
perfect
น้องปันทำเหรอเฮ้ย
ใช่ ใช่
ตายแล้วดูไม่รู้เลยอะ
เฮ้ยน้องปันเลิศมากเลยอะ
อืมใช่ปั่นทำเองครับบิดได้
เออ เออธรรมชาติมากอู้ตายแล้วบิดได้ด้วยอะ
อันนี้บิดได้
นะจับเลย
คือถ้านิ่มมากจะบิดได้
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่มมาก
นิ่ม
อืม
เออ แล้วโทษนะคะเวลาทำเนี่ยคุณหมอใช้เวลานานไหมคะที่จะเปลี่ยนแปลงจมูกแต่ละคนนะคะ
อืม
จริงๆ เคสหนึ่งทำอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
เคสแก้เนี่ยนะหูตายเร็วมากเลยปกติที่เราได้ยินมาเคสแก้เนี่ยจะยาก
เออ
ถ้าอันนี้คือปกติ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่ถ้าเคสแก้นี่อาจจะอยู่ประมาณก็ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้
ทำให้
อ๋อครึ่งชั่วโมงก็ยังถือว่าเร็วอยู่เนอะแล้วแล้วก็คือว่าทำเสร็จแล้วออกไปเออใช้ชีวิตปกติได้เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
หรอโอ้ไม่มีผ้ามีมีอะไรดามเฟือก
อ๋อ
มีครับ
เฟือก
มีค่ะ
มี
มีเฟือกดามเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เหมือนถอนฟันคุดนะเธอ
ทำไมต้องดาม ทำไมต้องดามเฟือกอะคะ
เออถอนฟันคุดเนี่ยถ้าเกิดเธอแบบว่าผ่านนานหน้าบวมเยอะแต่
เจ็บเจ็บน้อยก็ถอนฟัน
อืม
ถ้าเกิดหมอเก่งๆเขาใช้เวลาแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้วแต่จากประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยคือแบบทำมาเยอะมากโทษนะครับคุณหมอคุณหมอจบทางด้านไหนอย่างไรอะครับเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม
ใช่
ก็พอจบหมอเสร็จก็ไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
อื
ก็เป็นสมาชิก
อ๋อ
ม
สมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าประเทศไทยนะคะแล้วก็มี
ครับ
อืม
ไปเรียนเพิ่มเติมที่เกาหลีด้วย
นอกจากจมูกแล้วส่วนอื่นของใบหน้าเนี่ยส่วนไหนเป็นอันดับรองลงมาที่คนนิยมมาทำกันคะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะทำตา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้หมอเชื่อว่าอาจจะมีวิธีแก้เยอะ พวกติดขนตาปลอมเทปติดสองชั้น เดี๋ยวนี้ได้มาทำปากเยอะ
อืม
ทำปากกระจับ
ทำอะไรนะ
ฮะ
ทำปากกระ
ทำปากคือเป็นรองมาจากจมูกเลยเหรอคะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ส่งนกไปทำได้ไหม
ทำปากกระจับ
อืม
เอาแบบปากบนกับปากล่างเนี่ยเย็บติดกันนะ
ไม่ไม่ อ๋อเหรอคะแต่ของเธอก็มีเหมือนกันระวังนะ
<laughs>
อันนี้ไปไปเอาบางอย่างออก
เธอรู้ใช่ไหมว่าต้องผ่าเพิ่ม ต้องเอาออกนะคะต้องเอาออก
แล้วคุณหมอทำอย่างอื่นอีกไหมครับในเรื่องศัลยกรรมหน้าอกหน้าใจ
อันนี้ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าคือเคสจมูกต่อวันนี่ค่อน
อ๋อ
เยอะมาก
ข้างจะเยอะอยู่แล้วเพราะว่าคนไทยทำ
โอ
อืม
จมูกเยอะ
้ คือแบบว่าน่าจะแบบคุณหมอ
ทำไม่ทันจริง
เออ
นี่คือดังเรื่องจมูกแล้วคนก็แบบลุมกันเรื่องจมูกแล้วก็ลองมาก็เป็นปากปากทำไมทำไมถึงอยากทำปากกันเป็นกระจับหรือว่าเป็นแองเจลิน่าโจลี่คะหรือว่าปากแบบอ้ำพัชราภา
เออ
ๆอืม
คะ
คืออย่างที่บอกว่า อย่างมองมองหน้าเนี่ย
อย่าบอกว่านี่ก็ทำนะ ทำอีกเหรอ
นี่ตกลงเป็นตำแหน่งอะไรคะคุณคะ
คือทำจนเป็นมาเป็นพนักงานไง
อันเนี้ยเห็นไหมพอตอนยิ้มเนี่ยยิ้มเขาก็จะดูสวย อันนี้เขาแต่งแค่นิดนึง
อืม
แต่งปากล่างนิดนึง
ใช่
ฮะ
จริงๆของเดิมเนี่ยหนากว่านี้ก็แต่ง
ใช่ของเดิมคือหยักหนามาก
ตกลงว่าเออน้องปันไงคะ
คือเหมือนแบบว่าบางคนมีเพื่อนเป็นเหมือนว่าเอ๊ะแกไปกินกุนเชียงมาเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
คือเหมือนเหมือนอมกุนเชียงไว้ตลอดเวลาหนาๆนะอ๋อนี่คือตัดข้างล่างมาแล้ว
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหน่อยเพราะผมจะไม่ตัดเยอะครับใช่
เออ อ๋อ
โอ้ยเรื่องราวน่าสนใจมากเรื่องศัลยกรรมเนี่ยบอกตรงว่าคุยกันไม่จบนะคะโดยเฉพาะเอ่อพวกเราเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ไม่ค่อยได้สนใจเลยค่ะเรื่องเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา
จะรู้นี่ดีกว่าราคา
อะไร อ่ะ
ช่วงหน้าฉันอยากรู้ว่าราคาเนี่ยมันทำแล้วมันกี่บาทกี่สตางค์จะได้เก็บเงินทุบกระปุกถูก
อ่ะถูกต้องนะคนเราตอนนี้นะเหนื่อยก็เพื่อแบบอยากจะสวยอยากจะเป๊ะนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
เออ